ต่อกันที่เรื่องของการลักลอบขนยาบ้าในเขตพื้นที่ภาคอีสานกันหน่อยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าเล็ดรอดจากสายตาของเจ้าหน้าที่นะครับ ยาบ้าดังกล่าวก็มักที่จะถูกส่งต่อไปในพื้นที่ชั้นในของภาคกลางประเทศไทยนั่นเองครับสำหรับกรณีดังกล่าวนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมยาบ้าได้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นล็อตใหญ่อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามียาบ้ามากกว่า สอง ล้านเม็ดนั่นเองครับ โดยทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม ท่านก็ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบยาบ้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ล่ามาได้ สอง ล้านเม็ดดังกล่าวนะครับ ก็คาดว่ายาบ้าชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดเดียวกันที่จับกุมได้ก่อนหน้านี้ทางภาคกลางหลายครั้งนั่นเองครับ น่าจะมีความเชื่อมโยงกันนะสำหรับขบวนการในการลักลอบขนยาเสพติดเนี่ยครับเป็นปฏิบัติการในการไล่ล่านะครับแล้วก็กวาดล้างเรื่องของขบวนการหรือว่านักค้ายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามนะครับกรณีนี้พลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามท่านเดินทางไปตรวจสอบยาบ้าที่สภ.ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ไล่จับกุมได้ทั้งหมด สอง ล้านเม็ดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นของกลางนะครับนั่นก็คือยาบ้าโอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียว
อืม
ทั้งนี้สืบเนื่องจากพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ท่านได้กำชับให้มีการสืบสวนหาข่าวการขนยาเสพติดซึ่งมีรายงานว่าคนร้ายมักจะใช้เส้นทางในเขตภาคอีสานเป็นเส้นทางขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ติดกับภาคอีสานตอนบนแล้วนำยาเสพติดไปส่งในตัวเมืองหรือว่าเขตชั้นในในพื้นที่ทางภาคกลางต่อไปนั่นเองครับ จึงนำมาสู่การจับกุมนางสาวลัดดาวันหรือว่าบีทามแก้วอายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งนางสาวลัดดาวันเนี่ยนั่งมากับนายทองคำหรือบาสนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีนายบาสเนี่ยก็คือเป็นสามีของนางสาวลัดดาวันนั่นเองที่หลบหนีไประหว่างการไล่จับกุมแล้วก็สามารถตามจับกุมตัวมาได้ในเวลาต่อมาโดยพบยาบ้าอยู่ในรถกระบะมากถึง สอง ล้านเม็ดดังกล่าวนั่นเองครับคือเคสนี้ก็คือเป็นคู่สามีภรรยานะครับที่ลักลอบขนยาบ้าตอนแรกตำรวจจับภรรยาได้ก่อนแล้วก็ฝั่งของสามีหลบหนีไปแต่ก็สุดท้ายถูกไล่ล่าตามจับกุมได้ในที่สุดนั่นเองครับพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามท่านกล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับมีการกำชับอย่างเข้มงวดไปยังทุกจังหวัดในพื้นที่เขตภาคสามก็คือพื้นที่ภาคอีสานให้เฝ้าระวังเรื่องของการขนยาเสพติดซึ่งมักจะใช้เส้นทางในพื้นที่ภาคอีสานเพื่อนำไปส่งในเขตภาคกลาง
อืม
ครั้งนี้ก็ต้องขอชื่นชมตำรวจสภ.ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีการวางแผนการจับกุมและหาข้อมูลได้เป็นอย่างดีครับถึงแม้คนขับรถจะสามารถหลบหนีไปได้แต่ก็ยังสามารถตามจับมาได้อย่างทันท่วงทีในเวลาต่อมาซึ่งก็ถือว่าเป็นยาบ้าล็อตใหญ่พอสมควร ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามกล่าวด้วยนะครับว่าจากการตรวจสอบยาบ้าที่สามารถจับกุมมาได้สองล้านเม็ดน่าจะเป็นชุดเดียวกันกับที่ตำรวจทางภาคกลางจับได้หลายครั้งรวมแล้วกว่าสิบล้านเม็ดไม่รวมกับการจับกุมในครั้งนี้คุณผู้ชมครับลองฟังดูแล้วก็คิดตามนะครับก็คือก่อนหน้านี้จับได้รวมแล้วกว่าสิบล้านเม็ดอันนี้อีกสองล้านนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะมีการขยายผลนะครับว่าแต่ละเครือข่ายเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ